ถ้าเนนไม่ยอมบอกว่าเพื่อนเนนเอาลูกสาวแม่ไปไว้ไหนนะฉันจะจับเนนเสร็จเดี๋ยวนี้แหละ
โยมแม่อย่าขู่อาตมาแบบนี้เลย
เนนจะขึ้นรถเองหรือว่าจะให้แม่ถกจีวรขึ้นคะ
เดี๋ยวอาตมาขึ้นเองก็ได้โยมแม่ใจเย็นๆนะ
มาค่ะขึ้นค่ะขึ้นเลยค่ะ
คันนี้เหรอ
ก็ใช่น่ะสิไปเร็วขึ้น
ถึงแล้วโยมแม่
บ้านหลังนี้เนี่ยนะ
ใช่โยมแม่จัดการเอาเองเลยนะเดี๋ยวอาตมาไปรอที่รถ
เอาวะ ไหนๆก็มาละ
ยังทำอีกจักรจี้
เจ้า เจ้า เอามาอยู่นี่เลยนะ ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์แกพาลูกสาวฉันมาแบบนี้แกไม่กลัวตารางหรือไงฮะฉันบอกให้แกออกมา ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
โจ เดี๋ยวเราหลบกันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่คุณไม่เห็นใครแม่คุณก็กลับไปเองแหละ
ฉันไม่ไปนะ เขาจะอยู่กับแชมป์อ่ะ
ผมก็ไม่ให้ใครเอาคุณไปเหมือนกันแหละ
เฮ้ยไอ้หนูมานี่สิมานี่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 ไอ้บ้านหลังเนี้ยมันพาลูกสาวฉันหนีมาที่นี่หนูพอจะมีทางที่จะช่วยฉันเข้าไปในบ้านนี้ได้ปะ
ไม่มีนะคะ ที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่เลย
เอ ป้าว่านะถ้าฉันพาเจ้าหน้าที่มาเนี่ยหนูคงจะรู้นะว่าหนูอ่ะจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดไปด้วย
เอาป้าเรียกหลายรอบแล้วเนี่ยป้าเรียกกี่รอบแล้วเขาก็ไม่ออกมาก็แสดงว่าไม่มีคนอยู่ค่ะ
หรือว่ามันไม่มีคนอยู่วะ
ใช่ไม่มีคนอยู่จริงๆค่ะบ้านหลังเนี้ยร้างมานานละกลับไปเถอะนะคะป้าเดี๋ยวมันจะมืดอะไร
เฮ้ย นี่มันกางเกงในที่ฉันซื้อให้จ่าโอนี่หว่า จ่าโอ ลูกไม่รักดีมึงตาย อยู่นี่เองเหรอเจ้าโอมานี่ออกมามานี่
แม่เจ้าโอไปไหนอะ
มานี่มานี่มา
แม่ไม่ทำอีกเหรอ แม่ทำอะไรฉันนะเราสองคนรักกัน
นี่แกคิดว่าฉันโง่จนจำกางเกงในที่ฉันซื้อให้แกไม่ได้เลยเหรอฮะ
จำได้แล้วไงครับผมก็เจ้าโอรักกันและที่สำคัญเนี่ยผมก็ตัดสินใจพาเจ้าโอมาอยู่ที่นี่แล้ว
จุ๋ย แกคิดว่าความรักมันมีอยู่จริงเหรอพวกแกอายุเท่าไหร่กันเชียวเจ้า กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้ไป
ปล่อยนะแม่แม่อย่ามีเรื่องผมอะครับ
ได้
แม่ แม่แม่อย่าตีหัวหนู
เจ้า แกรักมันขนาดปกป้องมันเลยเหรอ
ใช่ แม่จะตัดแม่ตัดลูกกับหนูก็ได้นะหรือจะเอาชื่อหนูจากทะเบียนบ้านก็ได้หนูยอม
เจ้า ก็ได้ งั้นแกสองคนอ่ะกลับไปอยู่คนเดียวกับแม่
แม่คะ งั้นหนูเอาแฟนหนูกลับไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ ขอให้แกกลับไปอยู่เป็นเพื่อนแม่ แม่แก่แล้ว
งั้นผมขอไม่ทำงานนะครับ ผมไม่อยากอยู่ห่างจากโอ
ใช่ค่ะแม่ หนูสองคนอะไม่อยากห่างกัน
ได้ แกจะทำอะไรมันก็เรื่องของแก ขอให้แกสองคนกลับไปอยู่เป็นเพื่อนฉันก็แล้วกัน ฮัลโหลลูก แม่ตามเจ้าโอเจอแล้ว เดี๋ยวมันสองคนจะกลับไปอยู่กรุงเทพกับเรา เตรียมตัวต้อนรับน้องเขยแกได้เลย แกคิดว่ามันจะจบง่ายขนาดนั้นเลยเหรอไอ้แชมป์